น้องออฟซักผ้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
น้องออฟได้หยิบตัวไหนไปลองแล้วบ้างครับ
โอ้ยผมชอบสีดำ
ทำไมถึงชอบตัวนี้ครับอธิบายความชอบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
สีดำเนี่ยผมต้องบอกว่ากลิ่นแบบ หอมหอมหอมมากๆหอมแบบ
ไอ้สีดำนี่ชื่อกลิ่นอะไรครับน้องออฟ
สี
เฮ้ยพวกคุณอะ หัดทำการบ้านบ้างนะผมมาบอกว่าทุกอย่างสินค้าที่เรามาตั้งบนโต๊ะถ้าคุณจำ
นะฮะ
ครับ
สิ่งไหนไม่ได้มันไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่ professional คุณรู้เปล่า
ครับ อ่า
ช่วงชื่ออะ
คุณก้าวพูดเลย
นะฮะ
ผมรู้ว่าคุณพูดเก่ง
นะครับแล้วก็แนะนำเป็นอันแรกนะครับผม
ดูพี่เป็นตัวอย่างไว้รู้ป่ะ
นะฮะ นะผลิตภัณฑ์ไฮจีนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ขอเชิญน้องขุงขิงที่รู้ข้อมูลหน่อยครับ
ชมให้ชื่นได้มันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอเป็นเท่าใส เธอหอม
ใส่น้ำหอม
ใจฉันมันมีต้องยอมก็หอมกระจายได้อีก
เฮ้ยเฮ้ย
หอมฉันจะอยากจะหอมอยากได้สำเนาต่อน้องทั้งในตัวและหัวใจเลย
ขายต่อ
ชอบระบบเบรกหัวทิ่มมากเลย ต่อวันนี้ไม่ได้มีสินค้าเดียวนะผมบอกเลยว่ามีหลายอย่าง
กิน
กินอะไร
กิน
กินอะไร
นึกไม่ทัน
กินอะไร
แล้วก็เมื่อกี้กินนี้เหรอเมื่อกี้กินนี้อันนี้กินนี้กินนี้ผมชอบกินนี้ผมชอบเป็นกิน
ไม่อันนี้ธรรมดาไป
ครับ
ใส่ character ได้ไหม
กลิ่นนี้ผมชอบนะครับ
ผ้า15ตัวใช้ฝาเดียวเนี่ยถังนึงอยู่ได้ยาวเลยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่ 3,300 มิลลิลิตร ใช่
ต้องใช้ซักประมาณกี่ครั้งครับน้องอ๊อฟถึงจะหมด
วัว น่าจะชัก <laughs> ซักน่าจะซักประมาณ <laughs> ขอโทษ
ใจเย็น
ครับ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ไม่ได้ออกงานอีเวนต์นานแล้วเฮ้ยไปเป็นนักข่าวสัมภาษณ์กูอีกทีดิ
ได้
โอ้ยขายดีมากสีขาวหมดแล้วครับสีดำยังมีอยู่นะเพื่อน
โอ้
ก็วันนี้เป็นว่าเพื่อนๆใครแบบว่าอยากซื้อของนะก็ <laughs> ให้กูดื่มแล้วเนี่ย ก็กดซื้อที่ตะกร้าได้เลยผมรู้ว่าเป็นของที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างนะ <laughs> ครับ นี่เปลี่ยนลุคนะเปลี่ยนลุคแบบเดิมแบบคนไม่รู้จักก่อนอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่เล็กโอ้ยพี่เล็ก
พี่เล็กขอฟังเสียงหน่อยครับพี่ หนูมาไกลจากต่างจังหวัดเลยได้ยินเสียงพี่จังเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวจริงหล่อมากไม่ไหวแล้ว ถ้าสะบัดฝุ่นยังเท่เลยไม่ไหวแล้วค่ะ
ดีใจยินดี ดีใจที่ได้มาออกงานวันนี้ครับ
คุณแน็กคะ
ครับ
คุณแน็กวันนี้มี ของสินค้ามากมายเลยอยากจะถามว่า
ครับ
มีของคุณภาพดีๆทั้งนั้นอยากรู้ว่า ของพวกเนี้ย ถ้าเราซื้อไปแล้ว คุณแน็กรับประกันได้ยังไงว่ามันดี
ไม่ได้ฟังของจริงครับ
ครับ
มาขออีกสิ
คนสัมภาษณ์ก็พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาพี่เก้า เอา
ครับ ได้ครับ
พี่แน็กครับ
ครับ
ในฐานะที่วันนี้พี่ขายผลิตภัณฑ์ของไฮยีน
ครับผม
พี่จะมั่นใจได้ไงว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่เพื่อนๆนำไปซักหอม
หอมแน็กมั่นใจเพราะทุกอย่างที่ไฮยีนหล่อผลิตมาผมได้เคยไปดูที่โรงงานด้วยเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าเป็นของที่ดีอยู่แล้วเราอยู่กับคนไทยมานานมากผมรับรองว่าเป็นของที่ดีแล้วก็กลิ่นหอมปลอดภัยครับ
ครับ
นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่กับคู่กับคนไทยมานานนานประมาณกี่ปีครับพี่แน็ก
ครับ โอ้ต้องบอกว่านานมากผมที่ผมทราบ
โอ้
นานมาก
มาคือนานมากตั้งแต่แบบก่อนรุ่นแน็กได้มาทำอีกแต่ว่าก็คือดีใจได้มาร่วมงานกับไฮยีนนะวันนี้ใช่ก็ต้องบอกว่าตัวแน็กเนี่ยไม่ได้มาที่พารากอนนานมากแล้วด้วย
ว้าว
นี่ก็มาโชว์เพลงด้วยนะผม
สวัสดีครับร้านเรามีของมากมายชาลีช้อปปิ้งเจอใจ
ของดีลงขาย 257 บาทคุ้มมาก
ของ พันของมา ไม่ใช่แล้วก่อนจะเอามาขายผมเอามา test ก่อนของแม่งโคตรดี
ให้ลูกค้ากำหมัดแล้วเว้ยขายต่อ
417 บาทปกติตอนนี้ลดเหลือ 257 บาทครับ
อุ้ย
มาครับผม
โว้
โอ้257 บาท
อะไรนะพี่เบลไม่มีใครฟังเลยเมื่อกี้พูดอะไรนะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม3ถุงครับ
นะครับเอาเลยนะครับเพื่อนๆ
เต็มเต็มเดือนหนึ่ง
นะฮะ
ชัวร์เลย แต่อยากอยู่ได้ทั้งปีก็ซื้อเยอะๆนะครับผม
นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับไฮยีนนะฮะอันนี้กลิ่น
ครับ
Soft White นะครับผมบังเขาไว้บังเขาไว้บังเขาไว้
ใช่ใช่ อ่า
กลิ่น Soft White นะครับถ้าไม่ชอบกลิ่น Soft White เรามี Violet Soft นะครับ
อ่า
นะฮะ
ไฮยีนดีสุดครับ
ครับ
When I'm with you, when I'm with you, oh yeah, just
และได้เลยก็เอาเด็ถ้าฉันขาดมือกับยี่ตะเฟ่
เลิกกักแล้วรักก่อนนึกเองเปิดตัวกันเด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 ียวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง
มา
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 อันนี้ผมต้องบอกว่าอันเนี้ย คือผมดีใจมากครับผม
เอาถามบ้างดิถามดิ
ครับก็ จาก
วันนี้
หลายวันที่ผ่านมาครับผม
ท่านสจ.คูบอลได้ทานข้าวหรือยังครับ
ตัวผมเนี่ยทำงานเหนื่อยมากผมยังไม่ได้รับประทานอาหาร ช่วงเย็นก็ได้เฝ้า ดูเด็ก
ข่าวปลอดภัยครับช่วงนี้ได้ข่าวมีชาละวันระบาดอยู่ในหน้าบ่อน้ำท่านท่านจะรับมือแก้ปัญหานี้อย่างไรดีครับ
ปลอดภัยนะครับ ครับ โอ้ อันตราย อันตรายอันตราย แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ
ท่านมีมาตรการจัดการชาละวันในบ่ออย่างไรครับ
คือเนื่องด้วยชาละวันเนี่ยมันมีมานานแล้ว ชาละวันเนี่ยเราต้องเอาไก่ทองไปแก้ไข
และเราจะหาไก่ทองจากที่ไหนได้บ้างครับ
ผมมีไก่ทองอยู่ครับ นี่ครับไก่ทอง
เปิดตัวไก่ทอง
ไก่ทองไป แม่งบางทีเราก็แป๊กทั้งวันทั้งคืนนะแต่ได้อยู่อ่ะครับคุณจะมีมาตรฐาน <laughs> อะไรวะมาตรการกำจัดจระเข้ที่หลุดมายังไงครับ
จระเข้นี่ผมต้องบอกว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็เราต้องควรระวัง
แป๊บนึง
ทำไมไก่ทองมันเรียบร้อยจังวะ
แฟดหรือไฟเสียวะ ครับผมอ่ะ
ครับ ชาละวันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับผม ต้องบอกว่าเด็กๆน้องๆหนูๆอย่าเข้าไปใกล้มันเด็ดขาดถ้าเจอมันเดินอยู่กลางถนน หรือว่าอยู่ในแม่น้ำนะครับผมสิ่งที่ควร หลีกเลี่ยงนะครับผมหลีกเลี่ยง การอยู่กับผู้ใหญ่นะครับผมเพราะว่าผู้ใหญ่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันดับแรกคุณต้องช่วยตัวเองคุณต้องวิ่งหนีก่อน เจอผู้ใหญ่ที่ไหนก็บอกว่าไปจัดการมันหน่อยถึงแม้เขาไม่จะเต็มใจแต่ว่า พูดไปเรื่อยๆนะครับผม
เดี๋ยวผมอยากเป็นผู้ที่
แต่
มาออกมาก่อน
แต่มันกลัวสิ่งนี้มันกลัวสิ่งที่หอมที่สุด
เพราะว่าเนื่องจากพวกนี้แม่งเอ้ยจระเข้มันก็ลิ้มรสไม่ค่อยจะดีด้วยเอาเป็นว่าฉีดเข้าไปในปากมันได้ใช่ไหมครับ
จระเข้ ฉีดเข้าไปในปากป้าบ
มันจะปล่อยเลย
มันจะปล่อยเลยมันจะรู้สึกว่าปากมันสุขภาพดี แล้วก็มันจะกระโดดลงน้ำโดยอัตโนมัติมันจะไม่ทำร้ายเราเพราะว่ามันชอบกลิ่นนี้
โอเค
เพราะว่ามันจะไปหาสาวๆต่อ
เอ้ยผมขอถามหน่อยคุณ
ผมขอรับบทเป็น
ช่วงมาคือช่วงนี้มันมีน้ำท่วมอ่ะน้องที่น้องส่งมาคือน้องเจอจริงๆใช่ไหม
ผมเจอจริงครับพี่
น้องไม่ได้โกหกใช่ไหม
ผมไม่ได้โกหกครับพี่ผมเจอจริงพี่ต้องเชื่อผมนะครับ
ตอนน้องเจอคือเป็นยังไง
มันเดินสี่ขามาเลยครับพี่มันต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแต่นั่นแหละแล้วโอ้ในปากมันเนี่ยคาบไฮยีนมาด้วยครับพี่ อันนี้ผมพูดจริงนะพี่ผมไม่รู้ว่ามันกินเด็กที่เขากำลังซื้อไฮยีนจากไลฟ์เราหรือเปล่านะฮะแต่ผมเจอจริงๆนะพี่ต้องเชื่อผมนะพี่ดูตาผม
เอาไม่ว่าพี่เชื่อแล้วกันอ่ะเรามาขายของต่อดีกว่า มา กลับมาสู่โหมดปกติ
ผมว่าลูกค้ากำหมัดแล้วแหละพี่ซูมเข้าไปเจอหน้าพี่อะ นะมีวิมวับด้วยนะครับเพื่อนๆก็
ซูมหน้าพี่เน็กได้อย่าซูมหน้าผมแล้วกัน
ถ้างั้นก็นี่เลยครับซูมสามหล่อสามมุมนะครับผม
คนอะไรหล่อละมุนขนาดนี้เนี่ย
ธรรมดาพี่ชาย
คือผมไม่อยากจะพูดอะไรบางอย่างนะคิดภาพดูดิ ผมเป็นผู้ชายผมยังสวยกว่าหลายคนที่ดูผมอยู่เลย
โถ่
เนี่ยพี่เน็กเป็นคนแบบนี้นะ
พี่จ๋า
พี่จ๋า
ดูดิสวยพี่แซมลองซูหน่อย
โอ้
ผิวฉ่ำ glow สไตล์ไอดอลเกาหลีครับ
น้องนะชาลี
มีวิตามินซีแล้วก็โอเมก้า 9ครับ
ไม่ได้เป็นก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่ชายชาตรี เออันน่ารัก
ตัวเล็ก
หล่อก็ได้
หล่อจริงๆผมเนี่ยหล่อจริง
หล่อจริงๆไม่มีใครหล่อเท่าพี่แล้วโลกนี้
คนหลงตัวเองมาแล้ว
มาแล้วมา
ตัวเองมาแล้ว
ขอบคุณที่เตือนสติราคาเท่าไหร่คุณพวกคุณไม่ต้องพูดของชิ้นเนี้ย